멈춘 시간 속 잠든 널 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 길고 긴 여행을 끝내 이제 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home.
สวัสดีลูกค้าสวนมะยงชิดรัตนานิยมทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้ลูกค้าที่สนใจที่จะมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ ได้มา ลองดูกันนะคะ ที่แปลงนี้เป็นที่ของเราเองนะคะ ท่านใดที่สนใจที่อยากจะมีที่ดินอยู่ที่นครนายก แล้วก็ใกล้ชิดกับที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมของเรานะคะ ก็สามารถดูได้ในแปลงนี้เลยค่ะ แปลงนี้เป็นที่สวยมากเลยนะคะ ไม่แพ้แปลงที่แล้วเลยค่ะ แปลงนี้มีต้นไม้ใหญ่เหมือนกัน ที่สำคัญคือต้นไม้ด้านหลังนี้นะคะ เป็นต้นไทรค่ะ ต้นไทรน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่ เห็นอย่างนี้นะคะ เป็นต้นไทรใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ
สำหรับความโดดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่หลายต้นเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าที่โดดเด่นที่สุดก็คือต้นไทรใหญ่นะคะ ซึ่งแต่ละต้นเนี่ยก็เป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุยาวนานมากๆเลยทีเดียวค่ะ 60-70 ปีเลยทีเดียวนะคะ นอกจากจะมีต้นไทรใหญ่แล้วนะคะ ก็ยังมีต้นอื่นๆที่เป็นต้นไม้สูงใหญ่ให้ร่มเงา ซึ่งแต่ละต้นน่ะสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ คือในตอนที่เรายังเด็กๆเราก็เห็นต้นไม้ตรงนี้มีอยู่แล้วนะคะ ต้นไม้ตรงนี้เขาก็น่าจะมีอายุมากกว่าอายุเราเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแต่ละต้นนะคะ เขาก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนานพอสมควรทีเดียวเลยค่ะกว่าที่ต้นเขาจะใหญ่ได้ขนาดนี้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่ชอบต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่ ไม่ควรพลาดแปลงนี้นะคะ เพราะว่าต้นไม้แต่ละต้นน่ะจะใช้เวลาปลูกกว่าจะโตได้ขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลานานเลยทีเดียวค่ะ บางทีนะคะก็ต้องรอจนชั่วอายุคนเลยทีเดียวเลยนะคะ นอกจากจะมีบ้านมีสวนที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณปู่คุณย่าตายายเนี่ยได้ปลูกไว้แล้ว เราก็จะได้มีบรรยากาศได้ร่มรื่นขนาดนี้นะคะ
นี่นะคะ ตรงนี้มีต้นตะแบก3ต้นเลยค่ะ ที่จริงมีหลายหลายต้นเลยทีเดียวนะคะ ความสวยของต้นตะแบกนะคะนี่ โอ้ข้างหลังนี่เลยค่ะ
멈춘 시간 속 잠든 널 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 길고 긴 여행을 끝내 이제 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home. 아무리 힘껏 닫아도 다시 열린 서랍 같아. 하늘로 높이 날린 넌 자꾸 내게 되돌아와. 힘들게 삼킨 입에도 다 그대로인 걸. 수없이 떠난 길 위에서 난 너를 발견하고 비우려 했던 맘은 또 이렇게 너로 차올라. 발걸음의 끝에 늘 네가 부딪혀 그만 그만 멈춘 시간 속.
และสำหรับด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นป่ายูคาลิปตัสนะคะ ซึ่งไกลออกไปอีกนิดนึงนะคะ ไม่ติดที่ค่ะ ก็ข้ามรั้วไปอีกสักนิดนึงก็เป็นป่ายูคาลิปตัสนะคะ ที่มีลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ มีต้นตะแบกสวยๆแบบนี้นะคะ
ก็นับว่าเป็นที่ดินที่พร้อมอยู่นะคะ ถ้าท่านใดที่จะมาปลูกบ้านเนี่ย รับรองได้ว่าท่านจะได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่สงบร่มเย็น ลมเย็นสบายไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเรามีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาอยู่แล้ว ถ้าท่านใดนะคะที่ชอบต้นไม้ใหญ่แบบนี้มีทั้งต้นไทรต้นตะแบกและต้นอื่นๆที่สามารถจะปลูกเพิ่มได้ในพื้นที่ ก็ไม่อยากให้พลาดในแปลงนี้นะคะยังไงก็สามารถติดต่อมาดูที่ได้เลยนะคะ และที่ดีมากๆสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือเพื่อนบ้านน่ารักมากเลยค่ะ บ้านใกล้ๆที่อยู่ข้างๆกันนะคะ เขาก็เป็นเพื่อนบ้านที่มีอัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็ทำสวนทำเกษตรปลูกผักนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ในชนบท ลองดูผักที่เพื่อนบ้านของเรานะคะ ปลูกได้เลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ กับที่แปลงนี้นะคะ สวนน่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น เพื่อนบ้านนะคะที่อยู่ใกล้กับพื้นที่นะคะที่ปลูกมะเขือยาวเยอะมากๆค่ะ ปลูกผักสวนครัวเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งมะเขือยาว แล้วก็มีมะเขือ ลูกกลมๆมาค่ะ ตรงนี้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะนะคะ มีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ อันนี้เป็นชีวิตในชนบทนะคะที่ ถ้าท่านมาอยู่ในชนบทเนี่ยก็สามารถที่จะปลูกผักสวนครัวแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยมีถั่วฝักยาวที่ปลูกเองนะคะปลอดสารเคมีด้วยค่ะ ก็อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่เป็นต้นกระเจี๊ยบนะคะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you.
ตรงนี้เป็นแปลงเผือกหอมนะคะ
สำหรับท่านที่เบื่อหน่ายกับชีวิตในเมืองนะคะ อยากใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ แบบสงบๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับมีสุขภาพที่ดีนะคะ อยู่กับวิถีชีวิตแบบนี้นะคะทำสวนอยู่บ้านปลูกผักรักสุขภาพนะคะ ก็ลองมา ดูที่แปลงนี้ก่อนได้นะคะ ที่ดินเนี่ยจะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ใกล้กับตัวเมืองเลยค่ะ สะดวกในการเดินทางไปตลาดด้วยนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลนะคะ เวลาเจ็บป่วยก็อยู่ใกล้ๆเลยค่ะ ไม่ไกลนะคะ ใกล้ๆนี่ก็จะมีอนามัยชุมชนด้วยนะคะ ขับรถแป๊บเดียวเองค่ะ แล้วก็ท่านที่คิดว่าการหาอาหารรับประทานนะคะ เป็นเรื่องยากไม่ยากเลยค่ะ เรามี Delivery ส่งถึงที่ด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะ เดินทางสะดวกแค่ 10 นาทีก็ถึงห้างโลตัสนครนายกแล้วค่ะ และก็ยังไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ อย่างเช่น เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ โรงเรียนนายร้อยจปรนะคะ น้ำตกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสาริกานางรองอย่างเงี้ยค่ะ ที่เที่ยวต่างๆเยอะเลยนะคะ นครนายกเนี่ยวัดต่างๆก็ดังมากด้วย โดยเฉพาะวัดมณีวงศ์อยู่ใกล้ๆที่แปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินนะคะก็จะมีทางเข้าออกได้2ทางค่ะ ล้อมรั้วแล้วนะคะ แล้วก็ที่สูงไม่ต้องถมค่ะ ติดกับถนนสาธารณะนะคะ ใกล้กับถนนลาดยางด้วยนะคะ ก็คือเข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงที่ดินเลยค่ะ ที่ของเรานะคะ มีน้ำมีไฟพร้อมอยู่อาศัยปลูกบ้านได้เลยค่ะ และราคานะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ เนื้อที่1ไร่3งาน ท่านสามารถดูราคาได้ที่เพจนะคะ ที่ดินนครนายกเจ้าของขายเองค่ะ ในส่วนของถนนนะคะ ก็เราจะมีการพัฒนาปรับปรุงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคตค่ะ ถนนจะพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจที่แปลงนี้นะคะ อยากจะมาดูที่ก่อนหรือทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0646050080 นะคะ หรือว่าอยากเข้ามาดูที่ดินของจริงก็ สามารถ GPS ได้นะคะ ที่ใกล้ๆกับสวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราเลยนะคะที่แปลงนี้อยู่ไม่ไกลค่ะ
อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟ
ยังไงโทรนัดล่วงหน้าได้นะคะ
ในช่วงเวลาเช้า
แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอ กี่วันแล้วนะ โอ้เวลาคิดถึงทุกคราอากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอ กี่วันแล้วนะ โอ้เวลา